พี่น้องท่านนะครับ วันนี้จะมาสอนทำจรวดมอนเตอร์ ไปดูครับ สวัสดีครับกลับมากับไมน์คราฟอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาไม่ฉลองไม่แต่อย่างใดนะครับ วันนี้จะมา อะไรอะ อ๋อ เครื่องปล่อยจรวด มอนเตอร์นะครับ มันทำง่ายมากครับ แป๊บนึงครับ เตรียมอุปกรณ์ ที่มัน ผมอะไรบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมแนะนำจะใช้บล็อกไม้นะครับ 1บล็อกอะไรก็ได้ 2 redstone 3ก็ ลาวา ส่วน4ก็ ผมไม่แน่ใจว่าตัวอื่นจะใช้ได้ไหมผมเลือกใช้แม่มด 6นี่ อัน 5อันนี้นะครับ นี่ด้วย โอเค แล้วก็อย่าลืมปีเตอร์สโตน ปีเตอร์สโตน น่าจะทางนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เปลี่ยนด้วยครับ เอาเป็นบล็อกกระจก จะตามผมเลยแล้วแต่คุณเลยก็ได้ครับ ผมเอาบล็อกกระจกดีกว่าครับ อยากให้ท่านผู้ชมกดไลค์เยอะๆครับ เดี๋ยวผมลองไปคิดของแปลกๆเมื่อครบประมาณ 20 subscribe ก็จะทำของใหม่ขึ้นมานะครับ จะทำอะไรดีต่อไปก็ไม่รู้ วางไปครับ สูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมเอาแค่นี้พอครับ มันจะยาวไป เสร็จแล้วนะครับ เลือกด้านไหนมาสองด้านครับ ผมเลือก เฮ้ยตก เลือกด้านนี้นะครับ อุ๊ย วางผิดให้มัน เป็นอย่างนี้ หรือว่า เนี่ย ให้มันตรงข้ามกันอย่างนี้วางตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ไม่ต้องวางนะ อาจจะมีวิธีอื่นที่มันง่ายกว่าวิธีนี้ก็เป็นได้ครับ เฮ้ย เอาสุดท้าย เอาบล็อกอะไรก็ได้เพื่อ ผมใช้แบบนี้ ต่อลงมา ต่อลงมา ดูดึนดึนดึน วางปีเตอร์ไปหนึ่ง โอเค สตอสตอสตอ คุณอาจจะมีวิธีเดียวผมก็แล้วครับแต่ผมคิดได้แค่นี้ วิธีอื่นอาจจะใช้ดีกว่าแบบไม่ต้องต่ออะไรให้ยุ่งยาก ถ้าเกิดคุณทำได้ก็อย่ามาด่ากันนะครับ อันนี้ สอนเฉพาะคนไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดใครรู้ก็ ไม่ต้องมาว่ากันนะครับว่ากากว่าอะไร อยากมีไลค์เยอะๆนะครับ โอ้ย โอเคเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ วางปึ๊บ โอเคใช้งานได้ดี ข้างนี้เหมือนเดิม เพื่อสะดวกเวลาสบายๆผมวางอย่างนี้ ทำไมเนี่ยไม่ใช่ทำอย่างนี้ รีบทำซะแล้ว เพราะว่าถ้าเกิน15 นาทีมันจะลง YouTube ไม่ได้นะครับ วางอย่างนี้ จากหัวเป็นอย่างนี้ คุณก็รู้ว่าผมจะทำ วงจรปิดนะ โอเคเสร็จสมบูรณ์อย่างนี้แล้ว แต่ยังไม่เสร็จครับอย่าลืมต่อสโตน ผมจะไม่ปรับปิดเทรสเจล ว้าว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 ลาลาลา โอ้โห โอ้โหว่าแหละลืมอะไร โอเคนะครับ อันนี้ครับไม่ต้องปรับแล้วครับใส่ลาวาเป็นหนึ่งถัง อันนี้ก็ใส่ มันใส่ไข่มันลงไปนะครับ โอเค ทำอย่างนี้ครับ เปิดแป๊บปิด เปิดเดี๋ยว ลืมอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ นี่เป็นแค่วงเราจะทุบทำไมวะ แค่วงจรสวิตช์ธรรมดาธรรมดา นี่ครับ เว้ย อ๋อ รู้แล้ว โทษ เราไว้ระวัง อันนี้ เอาแล้วลืมวาง แก้แป๊บครับ ผมแก้เสร็จแล้วครับโอเคครับกลับมาแก้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับอย่างนี้ครับจะใส่พี่ไข่แล้วผมเลข64เพราะผมเคยทดลองมาครับ ถ้า2ชุดมันจะบั๊กมากครับ โอเค รอให้มันยิงเสร็จนะครับ โอเคหมดแล้ว เราไปทำการปิดนะครับ ปิดกด โอเค5 4 3 2นี่นะครับ ดูดีๆนะครับ นี่มันจะติดปากโอ้โห โอ้ย เพื่อแช่เด นี่ครับ เหมือนกำลังมีตัวอะไรขึ้นมานะครับ มัน ใช้ยากันไฟได้นะเนี่ย ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันใช้ยากันไฟได้ด้วย <laughs> นี่ครับนี่ครับ พุ่งหรือไม่พุ่ง พุ่งครับดูดีครับไปปัก เนี่ยครับโอ้โหโอ้ยแหลกแหลก โอ้โห ถ้ามันเยอะยิ่งพุ่งนะครับ โอเคครับโอ้โห จริงๆนะครับ เฮ้ย เลย ปิดสปีดปิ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 ด โอเคฮะ ยอมรับว่าเจ๋งนะครับ ระวังปิดอีก ครับฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ กรุณากดไลค์กด Subscribe นะครับ ว่าจะทำฉลองครบรอบ ประมาณสัก20 วิวนะครับ ไม่รู้เลยจะคิดนำอะไรดีครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย บายครับ